สวัสดีครับเต้วัชรพลนะครับผมพอดีวันนี้นะครับได้พระเข้าใหม่มา1องค์นะครับผมเป็นพระเหรียญนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปี 2508นะครับออกวัดถ้ำยะลานะครับผมเป็นบล็อกเดียวกันหน้าเดียวกันกับเหรียญหน้าเลื่อนปี 08 ที่เล่นหากันเป็นแสนๆนะครับตัวตัดก็คล้ายกันใกล้เคียงกันนะครับผมแต่เหรียญนี้นะครับเล่นหากันอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผมสมัยก่อนเคยขายได้ถึงหลักหมื่นนะครับแต่ทุกวันนี้อยู่หลักพันกลางๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพิมพ์พระนะครับขอบตัดผิวพรรณพระเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันก่อนรับชมคลิปนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคนะครับมาต่อกันที่ตัวพระนะครับเหรียญนี้อย่างที่บอกไปนะครับเรียกว่าเหรียญบล็อกหน้าเลื่อนปี 08 ออกวัดถ้ำยะลานะครับผมเหรียญนี้มีความพิเศษตรงไหนนะครับพี่เหรียญนี้นะครับใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันหน้าเดียวกันกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะครับที่เล่นกันเป็นแสนๆนะครับผมเหรียญนี้เนี่ยใช้หน้าตาใช้บล็อกคล้ายกันเหมือนกันนะครับที่สำคัญตัวตัดก็เหมือนกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 อีกด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยออกปีเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ย เล่นหากันอยู่หลักพันนะครับผมพี่ๆราคาเนี่ยถือว่ายังจับต้องได้อยู่นะครับผมและพี่ๆซื้อมาถ้าเจอนะครับ ได้ความรู้ที่เอาไปต่อยอดซื้อเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ย คล้ายกันเหมือนกันนะครับพิมพ์เดียวกันบล็อกด้านข้างตัวตัดเหมือนกันนะครับผม ลองดูนะพี่ๆนะครับตีกล้องส่องเข้าไปเนี่ยจดจำใบหน้าก่อนเลยให้แม่นๆนะครับจดจำแคปไปดูได้เลยนะครับ ดูที่ตัวความคมเห็นไหมพี่เสี้ยนวิ่งคมๆในตัวเลยนะครับผม ทุกอย่างต้องคมชัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ด้านข้างกระหนกเนี่ยนะครับตัวยันอักขระต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับกระหนกคมชัด จดจำกันนะครับพี่ๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ โอเคนะครับพลิกมาที่ด้านหลังต่อนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบพิมพ์พระนอนนะครับมีพระนอนแบบนี้จดจำไว้เลยนะครับ ทุกอย่างให้เหมือนกันนะพี่ๆนะพื้นผิวเรียบตึงนะครับตัวยันคมชัดเป็นแท่งเหมือนเดิมจดจำไว้ให้แม่นๆนะครับด้านข้างเห็นไหมเสี้ยนวิ่งอยู่ในกระหนกคมๆเลยเนี่ยพี่เห็นไหมเอ่ย นะครับ เสี้ยนวิ่งอยู่ในกระหนกแบบนี้คมๆเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ โอเคมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับด้านข้างตัวตัดเดียวกันกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะครับจดจำให้แม่นๆนะครับพี่แบบนี้นะครับจดจำให้แม่นๆอาจจะไม่ชัดหน่อยนะพี่เพราะว่าอยู่ในพลาสติกขอโทษด้วยนะครับ ลองดูนะลองแคปหยุดแล้วก็ซูมดูนะครับ ตัวตัดสำคัญนะครับผมนำไปต่อยอดดูอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านข้างต้องเป็นแบบนี้นะครับ ตัวตัดปี 08 เหรียญนี้นะครับ เล่นหากันอยู่หลักพันนะพี่ๆนะ ก็ใครมีลองส่งมาขายผมได้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ ขอสวยๆวิ้งวิ้งนะครับ สตาร์ทให้พันกลางๆนะครับผม ให้ชมอีกทีนะครับ ด้านหน้านะครับ พาชมนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้มันพิเศษไงพี่ เพราะว่านำไปดู basic ของเหรียญนี้และเอา basic ของเหรียญนี้ไปดูเหรียญเลื่อนปี 08 เผื่อได้เงินแสนกันนะครับพี่ ถ้ายังไงนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ